ครับก็กลับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ ครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาหาตามพี่เซียนนอนนานะครับผม
ในบ้าน
เข้ามากี่งวดแล้วครับพี่ ที่จำได้นะครับ
ติดๆกันไปก็ประมาณ5-6งวดเดี๋ยวแล้วครับ
เข้าติดมา5-6งวดแล้วนะครับ FC ครับ
เที่ยละงวดไปอย่างนั้นนะ
เซียนนอนนานะครับผมวันนี้เราจะมาตามโค้งสุดท้ายของเซียนนอนนานะครับ
ข้างหลังแอดมินเป็นป่าเนาะค่ะเนาะ
ครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ป่าค่ะ
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม
ค่ะเพิ่นนอนหน้าคือนอนอีหลีเด้อค่ะเด้อ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เป็นป่าเขาอย่างเดียวยาม ไหลค่ะ
หยิบฉวยลอตเตอรี่นะครับผมสนับสนุนรัฐบาลนะฮะ
เรียนล้มหวยอยู่ในป่า
ครับ นี่นะครับพี่เขาก็นอนเนี่ยครับนอนนานอนนาจริงๆนะครับ FC
ป่า
ครับไม่ได้นอนบ้านนะครับนอนนานะครับนอนไปคิดสูตรไปนะครับผมปรากฏว่าเข้าตลอดนะครับ FC
ตามติดตามเซียนนอนหน้าให้ FC เนาะค่ะเนาะค่ะเขา
โอเคเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังโค้งสุดท้ายแนวทางของพี่นอนนานะครับผมว่า
ฟังพร้อมกันค่ะ คือเถียงหน้าเพิ่นค่ะ
สูตร จะเป็นแบบไหนยังไงนะครับเนาะเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ
เซียนนอนหน้าของเฮามาตามเซียนนอนหน้าบ่หันไปไสมาก็ค่ะบ่หัน
พี่
โอ้ทานเขาเมื่อไว้บ้านครับทานถุงหนึ่ง
อ๋อ ค่ะอันฝันดีบ่ค่ะตั้งแต่อันเสี่ยงเลขมา
ก็ฝันว่าได้สิ่งได้ของอยู่ได้หรอครับ
โอ้ฝันว่ามีแนวใดบ่ค่ะ
ครับ
แสดงว่าเลขนี่สิเข้าอยู่ในล็อกนี่เนาะค่ะเนาะ
ครับมันก็
ฝันดีอยู่พี่น้องแล้วว่า
ถือว่าฝันดีอยู่หรอครับ
อืม
แต่ก็สู้เลขสูตรไม่ได้ใช่ไหมพี่
ฝันว่าจังใดแน่ค่ะ พ่อเว้า
มันก็ สายไปเลยเด้อคนฝันก็บ่ค่อยแม่นปานใดนะทั้ง
สู้เลขสูตรบ่ได้แล้วอะ
กันฝันว่าได้ มีแนวได้แบบ ได้สิ่งได้ของไว้เสียงกะ
พลาดยาก
แล้วมันก็เชื่อได้อยู่นะ
ครับ
เขาเอาของมาให้จังซี่บ่ค่ะ
ครับ
โอ้แสดงว่าสูตรนี้แตกนะพี่เนาะถ้าฝันแบบนั้น
แสดงว่าฝันดี
แตกแน่นอนครับสูตรนี้
เลขสูตรต้องเข้าเนาะค่ะเนาะ
พลาดยากครับสูตรนี้
ค่ะ
ถ้ามาเบิ่งกันพี่น้องวัดงวดก่อนเพิ่นหายไปมันนั่นงวดนี้ตัดลงมันจะเหลือจักตัว มันลุ้นกันพี่น้อง
แต่ไปเห็นตอนแรกมันจะมี
ก็ได้เข้ามาแล้วขอกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ มันกำลังเขียนให้ยังงามๆเลยพี่น้อง
กำลังเต็มสูตรให้
ตัวเลขงามพี่น้อง
ค่ะขอบคุณค่ะ แอดมินว่าขยันหาเลขกันนะ ขอบคุณหลายๆค่ะ มื้อนี้คือเป็นตัวเน้นเนาะ
ครับ
แม่น
เน้นกับตัวรอง อืม มี85ตัวรอง
ชมบรรยากาศทุ่งนาไปพี่น้องมาลมแล้ว สมาธิก็ดีความคิดก็ดีแล้วพี่น้องอยู่กลางทุ่งนาแล้ว
ชุดนี้ก็ดีประมาณนี้แหละครับ แต่ตัวนี้เลย84เลยครับมักตัวนี้นะ <laughs> ครับ
เน้นที่สุดคือ84พี่น้อง
งวดที่แล้วอันซื้อหลายอยู่ค่ะ84
แต่ตัวร้อน ก็มีโอกาสเข้าขึ้นครับ
ตัวรองตัวรอง
อืม
ครับ
อืม
มาเต็มพี่น้องงวดเลย
เอาเน้นตัวเดียวเลยเห็นบ่ค่ะ84
ครับ
เลขว่าหลายตัวพี่น้องเหลือแค่นี้คอรอ
เน้น84ตัวเดียว เด็กนี่ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเอา เดี๋ยวขออนุญาตหามุมกล้อง เขามุมกัน กาแปด
มันก็จะมาเด่น
นี่คือจับคู่เน้นออกมาแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับเด่นกันหมู่ก็ประมาณ84นี่แหละครับ
เด่นกระโมกับ 84
ถ้า ตัวรอง ก็มีโอกาสหลายขึ้นครับ
โอ้
ตัวรองกันหนาเบิ้งพี่น้อง มีแต่เลขงามๆพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามัน
เอา
ว่า
ทับไว้นะคะ
ธรรมดาล่ะ
อืมตัวเน้นคือมีตัวเดียว
เน้น48พี่น้อง
84
เออ84
รอบก่อนที่เรามานี่มีกี่ตัวนะครับรอบนั้น
รอบก่อนแม่15ตัว
15ตัวตัดออกเหลือ
15 ตัว
ตัดออกเหลือแค่นี้
แค่นี้
อืม
รอบก่อน 15 ตัว
ชุดตัดนี่ประมาณ10ตัวป่ะ
รอบก่อนเนี่ยเนาะพี่เนาะ
เนาะ
แม่ครับ
อืมค่ะว่าน10คู่โอ้เที่ยวก่อน
รอบที่ว่าเพิ่นถือเมื่อกี้หวย เลขมันแค่10ตัวเท่านั้นพี่น้อง
อ
10คู่
แต่ว่าเขาจะเต็มเลยทั้งบนทั้งล่างเลย
ืม
ถ้าชุดตัดมากก็ดี
อื ม
ก็สิงวดก้อนก็10ตัวคือกัน
10 ตัวแล้ว
ครับ
แม่นครับ
ก็ตัดออก
สามารถไปดูในคลิปเก่าได้นะครับผม
แม่นครับแม่น
ตัวใดวุล่ะแน่เนาะ
เซียนนอนนา
แม่นครับ
ครับ อันนี้ก็คือตัดให้แล้ว
ค่ะ ขออนุญาตอ่านเด้อค่ะ ตัวเน้นนี่สิเป็น84 36 03ค่ะ ตัวเน้นก็ สามคู่เนาะที่ว่าเฮาตัดออกแล้วเนาะค่ะ
ครับ
ตัวรอง83 85 04
93
93
เลขตัวร่องนี่ มีแต่ตัวงามๆพี่น้อง
อืม
ตัวร่องนี่มีแต่ตัวงามๆตัวเน้นก็มี เน้น84พี่น้อง
เราบ่ชัดแล้วเด้
เน้น84ครับ84 36แต่ว่าตัวขีดแดงๆนี่คือเน้นค่าเน้นหนาครับ84ตัดออกมาแล้วเหลืออยู่3 4 5 6 7ตัว
ตัดออกมาแล้วก็บ่หลายจากที่ว่า10 คู่
มันบ่หลายครับ จากที่ว่าหลายๆตัว
อืม
ตัดออกมาแล้วเหลืออยู่ประมาณเท่านั้น ขอนไปขอนไป
ครับ
ขอนก็แล้วสุดๆซ้ำนี่เหลือซ้ำนี่
แต่ว่า เน้นคือ84เนาะค่ะเด้อเลข84เน้นอันนี้เป็นเลขสูตรเนาะค่ะสูตรเซียนนอนนา
แม่นครับเสียสูตรเส้นนั่นน่ะ พลาดยากพี่น้อง
เข้ามาเป็น20กว่างวดแล้ว
20กว่าครับ
20กว่า
แม่นครับ
ครับ
ประมาณ 20กว่างวด
แล้ว ครับแล้วก็มีเว้นบ้างแต่ว่าที่ติดติดมานี่พี่ก็ว่า6งวดติดเลยนะครับ
แต่
ใส่แมสอยู่ครับ <laughs> อันนี้เป็นสูตรที่ พี่ไปเรียนมาเหรอครับผมหรือว่า ครูบาอาจารย์สอน
ก็สูตร คิดค้นขึ้นหานี่แหละครับ
คิดค้นขึ้นหาโอ
ครับ
สูตร้คิดสูตรพิเศษสูตรคนคิดค้นเอง
ค่ะ
ครับ
มัน
คนคิด
เป็นสูตรแบ่งตัวเลขนะครับ
โอ้
สูตรแบ่งตัวเลขนี่
ครับแบ่งฟังตัวเลขกัน
ครับ
อืม
มันก็ตัวเลขมันก็ครบ10ตัวไปแล้วครับแต่เฮาแบ่งฟังกัน
อืม แต่ปรากฏว่าเข้าตลอดเนาะ
ครับ
สูตรนี้ใช้มาจักปีแล้วค่ะ
มันก็2 ปีนี่แหละครับ
เอาง่ายๆว่า ถ้ามันช่อง
เพราะว่า
YouTube เฮามาเฮ็ดนี่บ่ ดังแต่โดนแล้วพี่น้อง
โอ้
อ๋อ
ขนาดนั้นเลยป่ะครับ
เพราะว่าคนก็เพิ่งมาเฮ็ดบางได้2 ปีนี่นะครับคนก็ได้
อืม
แต่ก่อนก็บ่เรียนนะครับ
ครับ
อืม สิซื้อจักเทื่อบ่ล่ะค่ะเฮ็ด
สูตร
ผู้เฮ็ด
ก็ซื้อคือกันแหละครับ
ถูกเรื่อยบ่ค่ะ
อืม
ก็
อืม
ได้อยู่เรื่อยอยู่ครับ
จับนิ่งๆให้แหน่ค่ะ
ได้ยินข่าวว่าคนในบ้านมาขอตัวเลขพี่ประจำเลยเปล่ะครับ
มันลมพัดปลิวค่ะจ้ะ จับยกไว้ตรงๆค่ะ
เห็นปะ
ครับเพิ่นก็
แม่นครับ
เขามาขอตัวเลข
ว่าเขามาอยู่นี่ไปซื้อพี่น้อง
เขามาเอาอยู่ทุ่งนา
อ้อ โอ
<laughs> บ่แม่นแม่นหลายจนได้มาลี้อยู่ทุ่งนาบ่ค่ะ
้
บ่ครับก็ออกมาประจำทุกมื้อแหละครับ
<laughs>
มันอยู่ตรงหน้าพี่น้อง
ครับ
เขาก็นำมาเอาอยู่พี่แหละครับ
อืมเซียนนอนนา
แม่นครับ ถ้าแม่นออก YouTube ตะกี้น่ะมาดังจะโดน
อืม
ดังจะโดนเลยล่ะ สูตรนี้ไม่ค่อยพลาดครับ เพราะเอาง่ายๆว่าเขาก็หาพอ
<laughs>
อ๋อห้องกระสอบพ่อเพิ่นอยู่กลางป่านบ่ค่ะ
โหได้ในป่าเนาะ
แม่นครับ
อืม
ถ้าแม่นเฮ็ดก็เฮ็ดละโงก
<laughs> ว่า
แม่นครับ
เฮ็ดระโงกในป่า
เฮ็ดละโงกในป่า
ช้างเผือกในป่าใหญ่เลยตัวนี้
แม่นครับ
โอ้
หาตัวยากพี่น้อง
ค่ะแต่
สูตรนี้มัน
ตัวเน้นนี่คือสิเป็นตัวเดียวโคโล
ครับแต่ผู้ใดมักตัวอื่นกันเอาเนียนเอาตัวอื่นก็ได้นะครับ
แต่ว่าสำหรับตัวนี้เพิ่นมัก
ครับ
84ครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าผู้ FC ท่านใดมักตัวใดก็สามารถเอาได้ทุกตัวครับอยู่ในนี้ครับพลาดยากพี่น้อง
อืม คือตัวเน้นกับตัวรองนี่ สิมาอยู่ในนี้เนาะค่ะ
ดีบ่ดีเข้าบนรางหมดเลย
อืมเข้าบนเข้าล่าง
ดีบ่ดีบนรางเลยครับ เลขของเรานะ
ส่วนมากจะเข้าบนเข้าล่างดูบ่ค่ะ
มันก็เข้ามาก่อน
ทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
บางทีก็3-4งวดซ้อนนะครับเข้าบนเข้าล่าง มาคู่กัน
อืมมาคู่กัน
ครับแต่ส่วนมากก็ดี คันบ่เข้าบนก็เข้าล่างไปสิครับ
อืม
ตัดแล้วเหลือบ่กี่ตัวพี่น้อง
ครับ
ตัดแล้วเหลือเลข7ตัว
น่าสนใจครับผม
พอรอเลย
อืม
เลขมันจะเลขงามๆบัดนี้
ก็ พิจารณาเบิ่งครับ
ครับ เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะพี่เนาะ
อ่าแนวทาง
ครับผม
ครับ
มากก็ตาม
สนับสนุนรัฐบาลหยิบ
ถ้าไม่แน่นดังจะโดนแล้วครับพี่น้อง
ลอตเตอรี่ ครับ
ถ้าไม่คนพ่อตะกี้มันดังจะโดน
ก็เป็นแนวทางให้เบิ่งเพื่อผู้บ่มีตัวเลข
ค่ะ
ครับ
แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์
2565
2565เนาะ
65ครับ
บ่หันออกไปแล้ว59 9 59เนาะค่ะ
กับเลข29 92ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับระวังลูก
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของ
อืม
เซียนนอนนานะครับผม
เป็นแขนพี่น้องเนาะ
มาเผาถ่าน
มาไม่ได้อยู่
<laughs> ครับผมเอาอันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่นะครับผมคุณพี่เซียนนอนนานะครับ
ต้องลงไปเบิ่ง
ที่ บอกแนวทางชี้แนะแนวทางนะครับผมมาฝาก FC กันนะครับผมครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ สนับสนุนรัฐบาลนะครับหยิบฉวยลอตเตอรี่นะครับเนาะ
เห็นบ่ค่ะ
ครับแคปหน้าจอไว้นะครับ FC สนับสนุนรัฐบาลเราครับผม โอเค
ตัดแล้วเลขงามๆพี่น้องเดี๋ยวนี่ตัวงาม
ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
งามค่ะ